มาสวัสดีพี่น้อง ป้าดเห็ดไข่ ดอกเห็ดไข่ไหม มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยว่ะ พูดนะ เออ นี่แหละไปเมื่อมือ
หืมจะเบิดมืออยู่ไส
จักโมง
เที่ยงมาเที่ยงบ่ายมา
เอาไปป้าเลย พูดนะ
ไปป่าเดียวนึง
เออ พี่เอาไปเข้าตู้เย็น พูดนะ มีแต่เห็ดไข่ได้มือเนี่ย บ่ได้เห็ดร่วมคือมือนั่นเด้ แต่ปน อืม เทออกได้ปะ
นี่โลด
มึงน้องบีสิเทให้มึงพี่น้อง มุนเด้ มุนเด้มุนเด้
กินน้องไม้บ่กินบ่
ปั้นหยังไว้มัน
วันนี้วันศุกร์
โอ้จะไปนั่นนั่นเอาเงินมาปั่นเว้ย
<laughs>
นั่นเลยไปตลาด
เดี๋ยว ฝากคลิปนี้ถึง เฒ่าแก่บ่
อืม เงินมาปั่นเถอะ
ฝากคลิปนี้ถึงเฒ่าแก่เฮ็ดงาน อันห้องอยู่หมดมือหึมหึมหึมอยู่นี่
อีปาดมากหรอ
บ่ ประมาณห้าโมง มีแต่ดอกใหญ่ๆรอบก่อนยังดอกน้อยเด้ เอารอบนี้ยังดอกใหญ่อยู่ ตั้งไปใส่ปะ เห็ดปวกไก่น้อยก็ได้อีกแล้ว
ตายเลย
เห็ดปวกไก่น้อยมีอีกแล้ว
อืมมันก็มีสุย่ามนั่นล่ะเฮ็ดปวกแกนั่น
หลายอยู่
หลายแต่ว่ามันเก็บบ่ได้ มันบ่คือบ้านนี้มันบ่แปลน
อืม
มันย่าน สิไปนางเก็บอยู่ผู้เดียวนางเก็บบ่ได้
นั่งเก็บจั่งใดผู้หนึ่งก็ฟ้าว ผู้หนึ่งก็ย่าง
จะมีก้อมน่ะเคลียร์มันผูอยู่หั่น
แนวแบบว่า
แล้วอีหนู
รถ ไอ้บ่ได้ไปฟรีเด้พี่น้องเขาเจ้าก็ แบบคนหลายก็สิเขียวย่างกันแม่นบ่ล่ะ
ก็เจ้าไป
ย่างไผย่างมันน่ะ
ป้าเฮ็ดบุญ
บ่
บ่แม่นเห็ดเดะ
เฮ็ด
เออ เห็ดเผิ้งแม่นบ่นี่ดอกนี่
จาดกูจนกูตื่น
<laughs> นี่แหม แม่นบ่ เห็ดเผิ้งเดะนี่ แกง ไก่น้อย ไก่น้อยไก่ใหญ่
เฮ็ดเผิงวัด คิดว่ากูสิเอิ้นอีกเด้อบาด
นี่
ถ้าอีนี่ได้เครียดแล้วอีนี่ไม่ได้สนใจใคร
นี่ อืม ไปบ่มื้ออื่น
บ่ไปบ่อยู่แล้ว
รถไผ
บ่มีก้อมค่ายทหารหาเล่นหาหัวดีกว่าอยู่บ้านอยู่บ้านมิแต่นอนออกไปพุ่นไปกินข้าวปลา
มีหมู่กิน
นี่หมูกินข้าว
เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดเพิงข้าวเจ้าเอาเฮ็ดเพิงอันข้าวเจ้าเพิงน้อยออกเป็นหมูเน่นปันเฮ็ดปวกแกน้อยพุ่นเน่น
นี่ข้อยได้มื้อนั้นมันติดในถุงไปสองอัน ติดถุงถุงเหี่ยบ่รู้นำหาบ่เห็นนี่
ไปเบิดล่ะมื้ออื่นสิชวนอีใสเพราะว่าพ่อใหญ่กิจแล้วงานเด้
ให้เลาเอารถพาไปบ่
อืมพ่อใหญ่กิจไปไปเตาถ่าน
เตาถ่านใส่
นี่เขาเจ้าบ่ไปเตาถ่านเขาเจ้ามาค่ายทหาร
เอ้ยขายเห็ดไข่แม่ก็สิบานโทโลโทโลอยู่เนาะตั้งเทะเลออยู่
เฮ็ดค่ายทหารมีแต่จังสิ
อืม
มีแต่จังสิดอกเขียวอึมลืมจังสินี่
อันนี้ไปได้อยู่ไสเนี่ย
ค่ายทหาร
อยู่ป่าไปแลกบ่ได้
ได้คือกัน
มันทับกันมันมุน
มันสองป่ามันเห็ดมันบานเห็ดค่ายทหารมันกำลังออกมีแต่จังสิ
เฮ้ยสองดอกเด่นนึกว่าพากันมาแล้วบ่แม่นบ่รถไถว่าหาคิวพู้นเด้
แม่นบ่ หาคิวเสือสิมาแต่งหน้าคำพอดี
อืม เพื่อสิมาปาดหน้าน้องบีสิแยกให้มึงอันนี้เห็ดปวกเห็ดปวกได้ดอกเดียวเนี่ย
อืมสองดอก
อันนี้อันนี้ที่ที่หูได้นี่อันนี้เห็ดเผิ่งตับเต่าแบบนี้เห็ดไข่อันนี้เห็ด
ตีสามมึงแน่บักภาคมึงเอ้ย
เอาไปด่าเขาเห็ดน้ำหมาก
ลืม สิมาตำมัน กำแพงกู
ค่าแต่แนม
ข้าตะแนมหลายกระได
แนมจนสุดสายตา
สุดสายตาใส่แว่นตาซี่ตาพุ่น
<laughs> ตาข้างหนึ่งแล้วอันแว่น
หืม
แว่นอันหนึ่งข้างหนึ่งออก มีข้างเดียวเล่น มีเล่นข้างหนึ่ง
มาส้นกำแพงกูกูให้เฮ็ดให้ใหม่เด้
มื้อนั้นพ่อใหญ่อิหยังวะ ขี่มอเตอร์ไซค์ เหยียบเหยียบใส่อัน ถังขยะหน้าบ้าน ก็เลยว่าปื๊
มันมาแห้งเนาะ
ดแม่นขี่หรือแม่นอิหยังหั่นดอก
นี่ล่ะเมื่อคืนเกียบใส่กับกูอยู่ข้างเฮียนแม่ยวาด
พ่อใหญ่ บ้านน้องแป้นน่ะเลาเคยมาตัดหญ้าเลาขี่มอเตอร์ไซค์
อันนั้นพ่อใหญ่สง
เออเออพ่อใหญ่นี่ล่ะ
อันนี้บักเดช
ก็เลยว่าปาดดิโถหั่นดอกเราคือขี่แฮงแต่พ่อใหญ่หั่นดอกเกียมตำ
ข้ามีแต่เหลียวเมืองเล็กก็ได้โอ้ยเน่าอันนี้เอาก็ได้
ถังขยะ เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดน้ำหมาก กัวแดง
อืม นึกว่าแม่นเห็ดไข่บ่แม่น
มันหอมเบิดนั่นล่ะ
ป๊าดนี่แหมมันก็สิซันอยู่จั่งซี้ในป่าเนาะพี่น้อง
มันบ่สั้นนะบี
บ่เอา
เลี้ยวกลับหลังผู้ได้จังเห็นมันใบตองปกเบิด
อืม
มีแต่ใบตองปก
ใบตองหรือใบไม้
ใบตอกใบไม้ ใบไม้ปกมันเบิด
นี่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 ดอกหนึ่ง พอดีปนเลย เท่าที่น้องบีฮู้ได้นี่อันนี้เห็ดไข่
นี่อยากได้แต่เห็ดอันนี้
เห็ดอีหยังอะ
เห็ดกอเหลือง
เอาขึ้นหนาแท้
ไข่ก็
มันคือมุนแท้
โอ้มันดอกเข่าเนาะ
บ่ มันมีแต่ดอกบานโพดมันก็เลยมุน
มีแต่ดอกบานหมู่บ้านเขาเจ้ามีแต่ดอกตูมมันออก
อืม
มื้อนี้มันบานแล้ว
นี่ซ้ำซ้ำนี่พอดีบ่บ่บานปานใดแต่ว่าขามันอิหยังกิน
ใส่มันไปบ้านอันนั้นอยู่บ่
แม่ง แล้วไปกลนขี้ปม
บ่ก็ไผ แม่ใหญ่ฝ่ายว่าไปพุ่นว่าไปบรรณทมบ่แม่นมุตูไปเห็นอยู่พุ่น
ไปไส ไปหยัง เอาเราไปพู้นเราบ่ได้ไปบ้านนาทม
อืม
เราบ่ได้ไปผัวเราว่าอยู่ไปนำรถเขาเจ้ามีแต่ผัวเราไป
บ่ มีแต่ไปไปมอเตอร์ไซค์กับผัว
อืม
สองคน
เอา
เพิ่นเอามอเตอร์ไซค์ไป
อัน อันนี้หอยไหมพี่น้องอิหยังก็
กตา
บ่ยากันยุงหอยกระต้าไปถือไป
มันบ่มียุงดอกไปพุ่น
เขาเจ้าเอายากันยุงเป็นขดไหมหอยไปก็เลยว่าอู้เจ้าของกระดุมไปพร้อมหั่นดอก
บ่คืออยู่นี่เด้ อยู่นี่บ่มีอยู่อยู่อยู่ป่ามื้อนี้บ่ค่อยมียุงเด้ อยู่ป่าบ้านนาทมยุงหลาย
ป่าใหญ่แท้ๆบ่มียุง
อืม
ดอกใหญ่ค่ะ เออเอาค่ะอันนั้นมันคือแดงข้างใน มันกินตัวนั้น
มันกิน
นอนกินมันบ่
แม่กึกเกิดกินมัน
อืม
เกี่ยวไว้เบิดแล้วแม่กึกเกิด ล้างออกงามคือตายเลยมัน ล้างออกได้
อันนี้มันเครื่องขี้ดิน
มันกำลังออกเห็ดกอ
อันนี้เอ้ยมันมุนมันบาน
มันบาน
มันบ่แม่นว่า อันนี้เด้อพี่น้องมันบานแล้วมันว่างลงมันทับกันไหม พี่พี่ดอกหนึ่ง พุ่นน่ะ เอาไปใส่เครื่องหนึ่ง
เดี๋ยวไปใส่เว้ย
เอามีแต่เห็ดไข่เด้อนี่
อืม
เฮ้ย อันนี้ก็เห็ดเพิง อืมเห็ดไข่ อ๋อพี่พี่เครื่องหนึ่ง บ่แม่นคนละอันนี่
เน่าเบิด
อืมแต่เห็ดไข่พี่น้อง พี่จุ่มหนึ่ง ไปนะโอ้ผลพลอยได้มื้อนี้ ได้หลายได้หลาย แต่ว่าเห็ดพวกนี้ ต้องป่นเท่านั้นเด้นี่ มันเป็นเห็ดป่นบ่
แม่น
เพราะว่ามันมีแต่เห็ดไข่หลาย
แม่มแห้งเลยสองตาพุ่น
เอาแล้วผู้ใดมาเอิ้นเจ้ามื้อเช้าแม่ใหญ่เขียดแล้วว่าเอาไปสองตาเด้อแล้วว่า
ไม่เกลียด
ดีต่อเจ้ากลับมาเปลี่ยนตาอยู่
ตามันตาหน่อย
ไปไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้รอติดตามคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามแน่ นี่มื้อนี้ ไปเก็บแม่ไปเก็บเห็ด นี่
อืมฟังใส่อยู่
มาแล้ว
คนพาไปทั้ง
เอาเด็กหน่อยไปไปหน้า
บ่เลยเอาไปไว้หน้าคน
ไปอยู่หน้าเด้อมื้ออื่นแม่ไปเก็บเห็ด
เดี๋ยวรถเขามีเก็บ
ไปไปก่อนพี่น้องรอบมึงเดี๋ยวมื้ออื่นอัปเดตให้มึงถ้าน้องบีได้ไปก็เห็นคลิปถ้าน้องบีบ่ได้ไปก็บ่เห็นคลิปเท่านั้นล่ะ
โอ้ยไปบ่ได้แล้วมากคำ
นี่มื้อนี้ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำ
บ่มีผู้เฮ็ดเวียก
กราบสวัสดีจ้า
กินข้าว